Truck TV โอ้โห เป็นไงเป็นไงเฮ้ยโหเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หล่อจริงๆหล่อจริงๆ อ่ะก่อนอื่นเลยครับต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมคร
สวัสดีคัรับผมแอนดรูโครนินครับผม
บ ผมครับโชติศิลตนวราหะครับ
ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Truck TV
เย้วันนี้กับบรรยากาศชุ่มฉ่ำ
ช่ำเลยทีเดียว
ใช่นะครับฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับฤดูที่ทุกคนจะต้องเปียกปอน
ฤดูฝนถูกต้อง ผมชอบมากเวลาผู้หญิงเปียกฝน
ชุ่มฉ่ำไปในหัวใจเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ผู้หญิงจะดูเซ็กซี่ขึ้นมานะครับ
โดยเฉพาะเสื้อสีขาว
ใช่
เสื้อกล้ามนะ
เสื้อสีขาว
ใส่กางเกงรัดรูปนะโอ้โห
ถูกต้องนะครับพอน้ำโดนเสื้อขาวๆของเธอนะฮะเราก็เห็นลูกไม้ละเลื่อละเลื่อ
อันนี้มารายการรถหรือรายการอะไรเนี่ย ไม่ใช่ละแหม
โธ่
อ่ะกลับเข้ามาสู่รายการดีกว่าวันนี้ครับเรามีรถในสไตล์ครอบครัว
ใช่
นะครับเป็นสไตล์ที่สามารถที่จะสมบุกสมบันลุยได้ในสไตล์ของรถตรวจการ
ครับผม
นั่นคือ Fortuner
Toyota Fortuner ที่จอดอยู่ด้านหลังของเรานี่เองนะครับ
เย้ ใช่ครับ
รถรุ่นนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับเป็นรถที่เน้นปริมาณไม่ต้องเน้นคุณภาพเท่าไหร่
ปริมาณคืออะไรปริมาณผลิตหรือปริมาณขน
ขนโคขึ้นรถ
ไม่ใช่แล้ว รถนะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะว่ามีเบาะแถวถึง3ตอนด้วยกันนะครับอีกอย่างหนึ่งคือรายการ
ครับ ถูกต้อง
Truck TV ของเราไม่เหมือนชาวบ้านเขาอยู่แล้ว
ใช่
จะมาขับรถไปนั่งคุยไปมันก็ไม่ใช่
มาโชว์การประหยัดน้ำมันนะครับมาโชว์สลาโลมเล็กน้อยมาบอกถึงสมรรถนะของเครื่อง
แล้วก็
ลืมไปเลยลืมไปเลย
ระยะเบรกอันนี้ลืมไปเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสมรรถนะที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นสำหรับเจ้า Fortuner หรือว่าเทคนิคทริคเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าถ้านำมาใช้เนี่ยจะเกิดประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับรถในแต่ละรุ่นแต่ละคันสำหรับในรายการ
ลืมไปเลยศูนย์ถึงลง0ถึง100ไม่มีละ ใช่ครับ ใช่ ถูกต้อง
Truck TV ซึ่งวันนี้
ใช่
Fortuner ด้านหลังเป็น 4 wheel full time
ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าระบบขับเคลื่อน4ล้อ ที่เป็น 4 low ใช้ยังไง
ใช่
นะครับหรือว่าจะเป็น 4 High
อ่า
ซึ่ง 4 High มันใช้อยู่แล้วแล้วจะมีปรับเป็น High High Low สูงต่ำเอียว
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ มันมีเดี๋ยวในเกียร์จะเห็นจะมี
อันนั้น
High แล้วก็มี High High
อ่า
มี High Low
ไฮโล
แล้วก็มี Low Low โอ้ยงง
โอ้งั้นยักษ์มาได้ไหม
ไม่ใช่ละถ้ายักไปยักมาเฮ้ยต้องจำให้ได้นะไม่งั้นจ่ายกันไม่ถูกเลยนะ เอาละครับวันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับ Toyota Fortuner แบบลึกซึ้งนะครับ
เราจะไปทำความรู้จักกับเธอให้มากกว่านี้
เนาะ
นะครับว่าเธอสามารถได้แค่ไหน
สามารถได้แค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เคยใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ2ขับ4เครื่อง 2,500 เครื่อง 3,000 อะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าอาจจะยังใช้ไม่คุ้มค่าวันนี้แหละครับท่านจะได้รู้ว่าความคุ้มค่าที่ท่านมีอยู่นั้น จะใช้ได้มากแค่ไหน
เราจะทำให้ท่านรู้ว่ามันไปได้แค่ไหน
แค่นี้ คู่
มาแล้ว
ไปขึ้นรถ ก็ยังบอกว่าคันนี้นะเป็น Fortuner เครื่องยนต์ 3,000 นะครับมากับ 4 wheel นะครับบางรุ่นเป็นขับ2บางรุ่นเป็นขับ4แต่ตัวนี้เป็นขับ4พูดถึงถ้าเกิดว่ารถ ถ้ามันเป็นขับ2โอเคใช้งานในเมืองวิ่งความเร็วปกติเนี่ยได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องวิ่งออกไป นอกเมืองเจอหลุมเจอบ่อเจออะไรก็แล้วแต่แล้วรถมีการสะเทือนมีการเหมือนอาการว่ารถจะหลุดหรืออะไรเงี้ยขับ4เนี่ยมันจะปลอดภัยกว่า
Truck TV.